สวัสดีครับผมคุณครูเลิศศักดิ์แจ่มคล้ายจากโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์นะครับวันนี้จะมานำเสนอ Best Practice นะหรือว่ากลุ่มเยาวชนอาสากล้าแผ่นดินนะครับภายใต้เครือข่ายเพื่อนคุณธรรมนะครับซึ่งกลุ่มอาสากล้าแผ่นดินนะภายใต้เครือข่ายเพื่อนคุณธรรมเนี่ยก็ได้ดำเนินกิจกรรมหรือว่าโครงการต่างๆนะตามแนวนโยบายของโรงเรียนนะซึ่งอยู่ในมาตรฐานที่สี่นะเรียกว่าจิตตารมณ์พระฤทัยนั่นเองนะครับซึ่งโรงเรียนเนี่ยก็ได้ มุ่งพัฒนามาตรฐานการศึกษาตามจิตตารมณ์พระฤทัยของพระเยซูเจ้าพร้อมถึง จะพัฒนาเด็กและเยาวชนให้ไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะเราเริ่มจากการวางแผนงานภายใต้การดำเนินโครงการที่เรียกว่าโครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนะซึ่งมีภารกิจในการกล้าทำดีนะเยาวชนกล้าแผ่นดินเนี่ยจึงมีวัตถุประสงค์นะที่จะดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ วัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์ของการดำเนินการเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยก็คือเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมมีจริยธรรมและมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมหรือต่อยอดไปสู่การดำเนินชีวิตนะครับสองเพื่อให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบแล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมด้านจิตอาสาซึ่งภารกิจของโครงการนี้เนี่ยมีด้วยกันสี่ด้านนะครับข้อสามเพื่อให้ชุมชนหรือว่า นักเรียนของเราที่ไปร่วมจัดกิจกรรมเนี่ยมีส่วนร่วมต่อสังคมสำหรับเป้าหมายในการดำเนินการหรือว่าดำเนินงาน ของเยาวชนอาสากล้าแผ่นดินนะครับก็อยู่ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียงเราจะดำเนินการหรือว่าทำกิจกรรมเนี่ยทั้งหมดสี่ด้านด้วยกันนะครับด้านที่หนึ่งเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เทิดทูนสถาบัน ด้านที่สองเป็นกิจกรรมที่ด้านศาสนาและวัฒนธรรมด้านที่สามด้านสิ่งแวดล้อมและด้านที่สี่ด้านสังคม ซึ่งแต่ละด้านเนี่ยก็จะส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็สร้างจิตจิตสำนึกด้านจิตอาสานะกิจกรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียนโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ครับ ซึ่งแน่นอนขั้นตอนในการดำเนินงานนะครับก็เริ่มตั้งแต่การแต่งตั้งคณะกรรมการแต่งตั้งกลุ่มจัดตั้งกลุ่ม ต้นกล้าพระฤทัยนะซึ่งกลุ่มต้นกล้าพระฤทัยเนี่ยก็จะมีเครือข่ายอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด กลุ่มด้วยกันนะสี่ภาคทั่วประเทศภายใต้ เครือข่ายเพื่อนคุณธรรมโดยมีพระเอกกล้าแผ่นดินหรือพระสังฆบริรักษ์เอกรัตน์อภิลักโขนะจะกำหนดแนวทางตามภารกิจสี่ด้านนั้นเสร็จแล้วก็นำมาสู่การปฏิบัติกิจกรรมตลอดทั้งปีนะกิจกรรมที่ปฏิบัติก็จะอยู่ในสี่ด้านนี้แหละนะด้านสถาบันด้านศาสนาวัฒนธรรมด้านสิ่งแวดล้อมและก็ด้านสังคมนะครับเมื่อดำเนินกิจกรรมในในแต่ละกิจกรรมนั้นเนี่ยก็จะมีการถอดบทเรียนมีการวิเคราะห์กิจกรรมกันนะซึ่งแน่นอนนำการวิเคราะห์หรือถอดบทเรียนนั้นเนี่ยนำมาสู่การพัฒนาในการทำกิจกรรมต่อไปนั่นเองนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย ทุกกิจกรรมเวลาสิ้นปีเนี่ยก็จะมีงานเขาเรียกว่างานรวมพลังกล้าแผ่นดินนะเราจะจัดทำรายงานประจำปีแล้วก็ส่งให้กับเครือข่ายเพื่อนคุณธรรมนะซึ่งแต่ละกลุ่มแต่ละชมรมเนี่ยก็จะดำเนินการในรูปแบบนี้เหมือนกันซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนการดำเนินงานอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เราจะมีปลายทางที่มีงานรับรางวัลในโครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ฉะนั้น ขั้นตอนที่เราได้รู้ว่ามีกระบวนการอย่างไรแล้วเนี่ยนะเวลาดำเนินงานเนี่ยนะในเครือข่าย เพื่อนคุณธรรมเนี่ยก็จะมีวิธีการสร้างเครือข่ายโดยมีสามปัจจัยหลักๆนะอันดับแรกก็คือหนึ่งจุดไฟ จุดไฟนี่หมายถึงการสร้างศรัทธาบ่มเพาะเยาวชนที่เป็นเยาวชนแกนนำต้นกล้าเนี่ยให้มีความศรัทธาในการทำความดีนะครับอันนี้เรียกว่าจุดไฟแล้วต่อไปก็คือใส่เชื้อใส่เชื้อหมายถึงการดำเนินการติดตามแนะนำระหว่างที่ทำกิจกรรมอันนี้สำคัญมากเลยคือเราจุดไฟแล้วเราก็ใส่เชื้อให้เขาสุดท้ายเราก็มาจบที่เกื้อกูลเกื้อกูลก็คือการแบ่งปันความดีให้กันการให้กำลังใจในการทำกิจกรรมหรือการมอบรางวัลในงานรวมพลังกล้าแผ่นดินซึ่งพระเอกกล้าแผ่นดินได้จัดทุกปีฉะนั้นคำว่าเกื้อกูลเนี่ยก็คือในเวลาทำกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละชมรมใน ยี่สิบเจ็ด กลุ่มเนี่ยก็จะต้องนำภาพไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook ของชมรมแล้วก็ Facebook ของกล้าแผ่นดินนะเรามี Facebook ที่ว่าครอบครัวกล้าแผ่นดินนะครับแล้วก็มีการให้กำลังใจกันหรือว่าส่งต่อในสิ่งที่ดีงามมันนะครับฉะนั้นวิธีการสร้างเครือข่ายที่เป็นหัวใจสำคัญนี่คือจุดไฟใส่เชื้อและเกื้อกูลครับ ฉะนั้นผลการดำเนินงานนะจากที่เราสร้างเครือข่ายแล้วเนี่ยก็จะมีผลที่ทำให้เยาวชนเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมมีความรับผิดชอบนะเยาวชนสร้างกิจกรรมจิตอาสาได้และเยาวชนก็มีส่วนร่วมต่อสังคมนะซึ่ง สามารถที่จะดึงให้ชุมชนหรือว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยทำให้คนในสังคมเนี่ยมาร่วมแรงร่วมใจกันทำนะครับ ซึ่งแน่นอนผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นนะที่เกิดขึ้นเนี่ยตลอดระยะเวลาสามปีตั้งแต่ปีหกสิบ หกสิบเอ็ด และหกสิบสองเนี่ยเราดูตามตารางชัดๆเลยนะครับปีหกสิบเนี่ยก็จะอยู่ที่เก้ากิจกรรมนะสี่ด้านปีหกสิบเอ็ด สิบกิจกรรมและปีหกสิบสอง สิบสองกิจกรรมรวมตลอดสามปีมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดกิจกรรมนะแต่มีผู้ที่เกี่ยวข้องในกิจกรรมเนี่ยทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนนะครับ ซึ่งปัจจัยในความสำเร็จสำคัญมากเลยครับก็คือกลุ่มเยาวชน กล้าแผ่นดินเนี่ยมี เขาเรียกมีความที่จะขับเคลื่อนกิจกรรมด้วยผู้บริหารให้การสนับสนุนนะกลุ่มเรามีการจัดทำแผนประจำปีอยู่ในแผนของโรงเรียนด้วยแล้วก็สนับสนุนให้เราเนี่ยได้ขับเคลื่อนกิจกรรมโดยสนับสนุนนโยบายทั้งทั้งทั้งนโยบายทั้งงบประมาณต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคนที่สนับสนุนอีกก็คือเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม และแน่นอนในกลุ่มของเราก็มีครูที่ปรึกษานะซึ่งผมเองนี่แหละก็ร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมลงมือปฏิบัติแล้วก็ทำกิจกรรมกับเด็กๆเองครับ ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับแน่นอนกลุ่มเยาวชนกล้าแผ่นดินก็จะ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้แล้วก็เยาวชนกล้าแผ่นดินเนี่ยก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนอื่นๆแล้วก็เพื่อนๆในโรงเรียนด้วยนะครับรวมถึงกิจกรรมที่สร้างขึ้นมาในแต่ละปีตั้งแต่ปีหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ยมันมีความต่อเนื่องทำให้ความดีนั้นเนี่ยถูกบ่มเพาะแล้วก็เกิดพัฒนาการนะครับจนกลายเป็นบทเรียนที่ได้รับนะนั่นคือกระบวนการสร้างจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคม แล้วก็เกิดทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็ถอดบทเรียนในกิจกรรมที่ทำตามภารกิจสี่ด้านด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอน การที่เราทำความดีแล้วเนี่ยเราก็ ต้องเผยแพร่ความดีนี้คือเหมือนส่งต่อความดีนี้ให้คนอื่นได้ได้เป็นแรงบันดาลใจและรับรู้ซึ่งช่องทางการเผยแพร่ของเราเนี่ยก็จะมี Facebook ใหญ่เลยก็คือครอบครัวกล้าแผ่นดินนะรองลงมาก็เป็น Facebook ของชมรมต้นกล้าพระฤทัยนะครับแล้วก็มี Facebook โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์นะครับแล้วก็แน่นอนในเครือข่ายเพื่อนคุณธรรมเนี่ย ของกล้าแผ่นดินเนี่ยก็จะมีศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนให้การสนับสนุน มีกระทรวงวัฒนธรรมนะที่นะให้รางวัลเราเกือบทุกปีเลยแล้วก็นำผลงานหรือว่าสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยไปเผยแพร่ในสังคมใหญ่แล้วก็สุดท้ายเครือข่ายเพื่อนคุณธรรมซึ่งแน่นอนมีพระเอกกล้าแผ่นดินเป็น ศูนย์กลางแห่งการรวมแล้วก็จุดไฟใส่เชื้อแล้วก็เกื้อกูลให้เราเนี่ยทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับเรามาดูผลงานครับนะเด็กเราเนี่ยได้รางวัล นะเยาวชนอาสากล้าแผ่นดิน โดยคนแรกเนี่ยก็คือนางสาวสุภาพรพิสมัย เป็นประธานกลุ่มต้นกล้าของเรารุ่นที่สองนะครับได้รับรางวัลเยาวชนอาสาผู้เสียสละส่งเสริมศีลห้าค่านิยมสิบสองประการนะพอเพียง มีวินัยสุจริตและก็จิตอาสา ภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้รับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ อีกคนหนึ่งครับ ก็จะเป็นนางสาวอู่ทองสัพพวินยูนะก็ได้รับโล่รางวัลเยาวชนอาสากล้าแผ่นดินนะซึ่งแน่นอนในรางวัลที่ได้รับเนี่ยก็ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมี ความเป็นเขาเรียกอะไรแบบอย่างให้กับคนอื่นนะครับ ซึ่งแน่นอนจากที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะเยาวชนอาสากล้าแผ่นดิน ถือว่าเป็น Best Practice ของโรงเรียนนะเป็นต้นแบบนะในกลุ่มบุคคลนำไปสู่เยาวชน แล้วก็เผยแพร่ไปสู่สังคมใหญ่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟังการนำเสนอนะเยาวชนอาสากล้าแผ่นดินนะครับ สวัสดีนะครับ